ไอ้คนประเภทนี้เนี่ยนะ เขาเรียกว่า ถ้าเลือดหัวมันไม่ออกเนี่ยนะมันไม่รู้สึกหรอก ดังนั้นคนประเภทนี้จะเปลี่ยนความคิดได้ต่อเมื่อได้ประสบการณ์นะ ได้ประสบการณ์ เป็นไงล่ะพวกชาวสวนยางเนี่ย พวกชาวสวนยางที่บ้าประชาธิปไตยนะฮะที่บ้าไอ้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 ทหารที่บอกไอ้ทหารยึดอำนาจวันนี้เป็นไง วันนี้เนี่ยนะก็ได้กับตัวเองแล้วไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าได้ประสบการณ์ นอกจากว่าเปลี่ยนความคิดของมวลชนเปลี่ยนความคิดประชาชนเนี่ยนะให้เลิกบ้าเจ้าคลั่งเจ้าและให้เลิกสนับสนุนเผด็จการด้วยวิธีการให้ความรู้สร้างความรู้ความเข้าใจแล้ว อีกเรื่องหนึ่งนั้นเขาเกิดขึ้นมาเองเพราะว่าเขาได้รับพิษภัยหรือได้รับประสบการณ์โดยตรงกับตัวเขา จากนั้นเนี่ยการที่คอสอชออยู่มันวางแผนอยู่ยาวนานเนี่ย ผมก็ต้องบอกท่านด้วยว่า จะวางแผนอยู่ยาวนานอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับ วางไปเถอะ นะ แต่ยิ่งวางแผนอยู่ยาวนานเท่าไหร่นะ อย่าคิดว่านะคุณจะทำให้ประชาชนเลื่อมใสศรัทธาคุณนั่นแหละครับ มันจะป่วยหนักขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่มันก็ยิ่งป่วยหนักขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่ต้องห่วงหรอกครับขอให้มันอยู่นานเถอะนะ ขออยู่นานเลยครับ เอาละครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ ผมก็ขอให้พวกเราเนี่ย นะ ทำความเข้าใจกับตัวเราเองก่อนว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่เราอยู่เราทำกันอยู่เนี่ย นะ เราจะทำกันต่อไป หรือว่าเราจะไปกลับเอารูปแบบเดิมๆชุมนุม ถ้าสำหรับผมแล้วผมบอกได้เลยนะฮะ วันนี้เงื่อนไขที่จะไปชุมนุมแบบเดิมนั้นนอกจากทำยากแล้วเนี่ย แต่มันไม่นอกจากทำยากแล้วนะครับและยังไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรด้วย วันนี้ในสถานการณ์ที่เขาทำให้ประชาชนคนไทยไร้ทางออกอยู่เนี่ย นะทำให้ประชาชนคนไทยไร้ทางออกอยู่เนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มแรงกดดัน และขณะที่เพิ่มแรงกดดันให้กับประชาชนแล้วมันยังทำให้ประชาชนเนี่ยได้รู้ถึงพิษภัยของฝ่ายเผด็จการโดยที่เราไม่ต้องไปบอกโดยที่เราไม่ต้องไปล้างสมองหรือไปไปไปบอกให้เขาเชื่อแล้วหรอกครับนะเพราะว่าคนนะเราจะไปล้างสมองใครมันไม่ได้อยู่แล้วไอ้คำว่าล้างสมองนี่จริงๆแล้วก็ใช้กับอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายเผด็จการไอ้ฝ่ายเราเราไม่เคยล้างสมองใครอยู่แล้ว ไอ้ฝ่ายเรานี่แค่เอาความรู้เอาความจริงไปให้เขา นะ ความรู้ความจริงไปให้เท่าไหร่เนี่ยเขาจะไม่เชื่อหรอกครับ แต่เมื่อเขาได้จากประสบการณ์เขาโดยตรงกับตัวเขาเองแล้วอย่างตอนเนี้ย ตอนนี้ผลร้ายจากระบอบเผด็จการเนี่ยนะมันเริ่มแผ่กระจายไปเรื่อย ดังนั้นเนี่ยนะ สองแรงมันบวกกันจากที่เราทำให้เขารู้กับเขารู้ด้วยตัวเขาเองเนี่ยในที่สุดแล้วเราจะมารวมกันหมด เมื่อเรารวมกันหมดแล้วถามว่าต่อไปทำยังไงครับ ก็ดูวันเวลาสิครับ มันจะปรากฏการออกมาให้เราเห็นมันจะเกิดปรากฏการณ์ออกมาให้เราเห็นว่าฝ่ายเผด็จการมันจะงอนแง่นเต็มทีแล้ว และตอนนั้นแหละครับเขาเรียกว่ารุมกินโต๊ะมัน ถามว่ากี่เดือนกี่ปีตอบไม่ได้ ไม่มีเทวดาหน้าไหนแหละ ตอบไม่ได้ นะครับ ไม่มีเทวดาหน้าไหนตอบไม่ได้ครับ แต่เราจะต้อง นะเตรียมพร้อมเอาไว้ก็บอกแล้วนะเตรียมพร้อมในเรื่องความคิดเรื่องงานมวลชนเรื่องกองกำลังเรื่องอะไรต่อมีอะไร ย้ำอีกทีนะกองกำลังนี่คือยึดเอากองทัพมาเป็นพวกนะ นี่แหละครับ แล้วก็ รอจังหวะ รอจังหวะรอเวลา ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและปัจจัยเวลาสามตัวอย่างที่ผมบอก วันนี้เวลานี้เราไม่ต้องทำอะไรครับ เราทำหน้าที่ของเราเปลี่ยนความคิดประชาชน ให้เห็นพิษภัยของระบอบเผด็จการ ให้เขาเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยและให้เขาเข้าใจว่าการต่อสู้ฝ่ายประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่ยึดเอาการเลือกตั้งอย่างเดียวและจะชนะ ตราบใดที่ยังมีระบอบเผด็จการครองประเทศไทยเราอยู่นี้ถ้าเราไม่รวมตัวกันลุกขึ้นมาโค่นล้มเปลี่ยนระบอบเราจะไปเลือกตั้งภายใต้ระบอบนี้เท่ากับว่าเรากำเดินกำลังเดินซ้ำนะ เส้นทางที่มีแต่ความพ่ายแพ้ ดังนั้น ความคิดตรงนี้เป็นความคิดขั้นพื้นฐานความคิดที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเลิกคิดว่าเลือกตั้งอย่างเดียวนะเพราะการเลือกตั้งอย่างเดียวนั้นไม่มีทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือได้ประชาธิปไตยได้การต่อสู้ในยุคต่อไปนั้น ไม่ใช่คิดหวังเพียงแต่จะให้มีการเลือกตั้งและเอาชนะการเลือกตั้ง แต่ต้องคิดถึงการโค่นล้มนะระบอบราชาธิปไตยและก็เปลี่ยนให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง นี่คือภารกิจของฝ่ายเราทั้งหมดครับ นะและก็ทุกกลุ่มวันนี้ที่กำลังทำกันอยู่ ต่างก็มุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คือรอวันเวลาที่จะลุกขึ้นมาโค่นล้มฝ่ายเผด็จการ ดังนั้นขอให้กำลังใจทุกกลุ่มที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ เอาละครับพี่บุตรได้มีคำถามอะไรอีกไหมเชิญเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับเอ่อก็เรื่องของดร.พิวันก็คิดว่าคง ผม และก่อนเข้ารายการผมก็ได้โทรศัพท์คุยกับญาติที่ใกล้ชิดนะครับ ญาติใกล้ชิดที่สุดก็ว่าได้นะครับก็ยืนยันว่าคงจะภายในนะฮะ ภายใน ไม่กี่วันนี้แหละครับนะครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ เพราะว่าทุกอย่างก็จะต้องทำให้ถูกต้องตาม ระเบียบกฎหมายของประเทศนะฮะ ที่ท่านไปเสียชีวิตและก็ และก็เกี่ยวกับประเทศไทยด้วย นะครับและก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วผมนะคิดว่าท่านคสช.ทั้งอะไรแต่มีอะไร ครับถ้าคสช.ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยนะ ก็ก็บอกกันตรงๆนะว่านะไอ้เรื่องการทำเรื่องจัดงานศพเรื่องอะไรนั้นมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมประเพณีไทยนะครับเป็นเรื่องของชาวพุทธ ดังนั้นเนี่ยคสช.ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับนะครับและผมไม่เชื่อว่าเขาจะโง่ถึงขนาดที่ว่าเขาจะเบรกไม่ให้เอาศพดร.อภิวันกลับประเทศนะฮะผมไม่เชื่อว่าเขาจะคิดทันหรอกครับนะฮะ แล้วก็พวกเราก็เหมือนกัน อย่าคิดเอาเรื่องเอาศพของดร.อภิวันไปเคลื่อนไหวในทางการเมืองเลยครับ ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยบางคนบอกอ้าวทำไมล่ะดร.อภิวันตายเพราะการเมือง ใช่ครับตายเพราะการเมืองท่านโดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเล่นงานท่านไม่ยอมรับท่านไม่ยอมสยบยอมเผด็จการนะครับ ไอ้นั่นเรื่องการเมืองจริงครับ แต่นะเมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วก็ขอให้ท่านนะได้ไปสู่สุคติภพ นะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน พวกเรารับภารกิจของท่านเนี่ยนะครับหรือเขาเรียกว่าภารกิจทางประวัติศาสตร์เนี่ยมาทำกันต่อ และก็ไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องดร.อภิวันมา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 จุดพลุอะไรหรอกครับเพราะเราประกาศตัวกันโครมโครมและทำมาก่อนที่ดร.อภิวันจะเสียชีวิตอีกว่ากูจะต้องโค่นล้มระบอบเผด็จการ และจะต้องขุดรากถอนโคนระบอบเผด็จการ ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องไปเอาเรื่องของดร.อภิวันมาเคลื่อนไหวเลยครับพลเอกประวิตรครับนะเลิกนะเลิกตกใจเลิกอะไรเขาเรียกว่าเลิกกระต่ายตื่นตูมนาทีเถอะ ออกมาขู่ฟอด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 ว่าอย่าเอาเรื่องดร.อภิวันมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างนั้นอย่างนี้ ผมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ประวิตรนะวงษ์สุวรรณด้วย นะผมไม่ใช่คสช.ด้วย ผมก็ยังไม่เห็นด้วยเลยกับการเอานะศพของดร.อภิวันไปเคลื่อนไหวในทางการเมืองไม่เห็นมันมีประโยชน์อะไรเลยครับและก็ไม่เห็นว่ามันจะไปได้นะมันจะไปได้คะแนนอะไรเลยครับ เพราะที่มันไม่ใช่การเลือกตั้งและไม่เห็นว่ามันจะไปทำให้มาระบอบเผด็จการเนี่ยนะ มันสุดอะไรเลยครับ เรื่องดร.อภิวันนะ เดี๋ยวค่อย นะครับพี่ลาวาให้เสร็จนะให้เสร็จให้เสร็จเรื่องให้เสร็จ ฮัลโหล
ครับ
เสียงยังไปไหมครับ
อ่าเมื่อกี้ดำน้ำไปหน่อยครับบอกว่าให้เสร็จเรื่อง งานศพดรอภิวันก่อน นะบอกกับพี่ลาวาไว้อย่างนั้นครับ
ครับ อ่านะพี่ลาวานะแล้วเดี๋ยว นะ เดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังเพราะตอนนี้ก็ถือว่าหนึ่งให้เกียรติท่านนะให้ท่านนะ ตอนนี้ก็อยากให้ท่านสงบนะครับแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยนะครับได้ไปสู่สุคติภพ แล้วก็เรื่องดีๆที่ท่านพิวันได้คุยกับผมนะและผมก็ได้คุยกับทางภรรยาทางลูกทางอะไรก็แล้วเนี่ยนะครับ ก็ขออนุญาตกันเรื่องไหนพูดได้พูดไปได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับ ผมดำน้ำตรงไหนนะโทษที
ถ้าดำน้ำตรงที่บอกว่าโอเค ที่ลาวาเดี๋ยวเสร็จงานศพ ดร.อภิวันแล้วค่อยพูดกัน
อ๋อ หมายความว่ายังไงดำน้ำเนี่ยหมายความว่าไง
ก็หมายถึงว่า
อ่า
อาจารย์หลุดไปไงฮะดังป๋อมป๋อม
อ๋อ อ๋อครับครับขอโทษนะอ่า
น่าเขาเรียก นั่นแหละเขาเรียกดำน้ำครับอาจารย์ดังป๋อมป๋อม
อ๋อ อ๋อโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยไอ้พวกเราวันนี้การเมืองเนี่ยนะครับถ้าพูดในทางการเมืองกับแบบพวกเราเนี่ยการเมืองวันนี้แทบจะไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยนะ นี่ นี่ที่พูดอย่างนี้บางคนบอกอ้าวทำไมล่ะปล่อยให้มันบริหารประเทศอย่างนี้ ก็บอกแล้วว่าที่ผมบอกว่าผมไม่ตื่นเต้นและไม่ได้สนใจเพราะอะไรเพราะว่าพวกเราวันนี้แบ่งหน้าที่กันทำ และเรากำลังทำหน้าที่ของเราในทุกๆส่วนครับ และก็ไอ้เรื่องที่เขาบริหารประเทศวันนี้ นะไม่ใช่เราปล่อยเขาบริหารแล้วครับเราก็ยังไม่สามารถไปสกัดกั้นไม่ให้เขาเนี่ยนะบริหารได้ คือพูดอย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองและก็ไม่ได้พูดเข้าข้างฝ่ายไหนเลยครับพูดอย่างความเป็นจริงทั้งหมดไอ้ฝ่ายเราจะไปทำอะไรเขาตอนนี้ทำไม่ได้หรอกครับ นะ พอทำไม่ได้เนี่ยเรากำลังเอาผลที่เขาทำนี่แหละมาเป็นปุ๋ยเพื่อที่จะทำให้ต้นไม้ประชาธิปไตยเราโต ท่านนึกออกไหมฮะ คือเรากำลังเกาะติดเรื่องทุกเรื่องที่เขาทำอยู่เนี่ย และเรากำลังเอาเรื่องทุกเรื่องทั้งหมดที่เขาทำอยู่เนี่ยนะเปลี่ยนนะให้มาเป็นการให้ประชาชนเนี่ยได้รู้ได้เห็นเพื่อประชาชนได้เปลี่ยนความคิดด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเราเตรียมความพร้อม
หลุดไปตอนอ่าอีกด้าน
อ่า
หนึ่งให้เตรียมพกเตรียมความพร้อมครับ
นะ เราเตรียมความพร้อมเราเพื่อที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ หรือเรียกว่าลุกมาโค่นล้มและโค่นล้มคราวนี้โค่นมาแล้วเนี่ยนะล้มมาแล้วยังไม่พอนะ ต้องแถมด้วยขุดรากถอนโคนด้วยนะเอาละครับท่านผู้ฟัง หวังว่าคงเข้าใจกันนะบางคนที่นะที่เคยที่ที่ได้โทรมาหาผมบอกเอ๊ะไม่เห็นพวกเราทำอะไรกันก็บอกแล้วครับไอ้คำว่าไม่ทำอะไรคือจะให้ไปชุมนุมเนี่ยมันทำไม่ได้เลยครับถึงทำก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรสองเราจะไปเบรกไม่ให้ประยุทธ์เนี่ยนะมันเป็นนายกหรือว่าจะพาพวกที่จะไปบุกนะทำเนียบอะไรเนี่ยยังทำไม่ได้ครับ นะท่านอย่าอย่าโม้กันเลยนะบางคนที่บอกว่าจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำไม่ได้หรอกครับและวันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้วิธีการอย่างนั้น เพราะเรารอตัวเดียวคือเรารอปัจจัยเวลา นะไอ้ปัจจัยเวลานั้นคือหนึ่งความพร้อมในตัวพวกเราการจัดตั้งทุกหน่วยเราพร้อม สองความพร้อมที่เกิดจากฝ่ายศัตรูที่มันเพลี่ยงพล้ำหรือฝ่ายศัตรูที่มันอ่อนแอลงหรือว่ามันมีโรคแทรก วันไหนที่ฝ่ายศัตรูมีโรคแทรกเราประกาศเล่นงานมันนะนี่แหละครับ เอาแค่นี้แหละนะฮะวันนี้ก็เอากันเพียงแค่นี้พี่อุทัยถ้าจะมีอะไรก็เชิญนะ
ครับ
ไอ้ไอ้คนที่ไปยังไปด่าผมอยู่เนี่ยนะเรื่องว่าจะเสียชีวิตที่ฟิลิปปินส์อะไรเนี่ยนะ คุณไม่ต้องมาด่าให้เปลืองเปลืองหน้าไอ้ไอ้ซีบ็อกอะไรนะครับ นะฮะ
ครับพวกนี้พวกจิตตกครับอาจารย์
เออ
นะปล่อย ปล่อยให้เขาพูดไปนะครับ นะฮะเดี๋ยวคน เขาเบื่อเขาก็ถีบมันเองแหละครับ นะฮะ
เออ
พอพูดไปแล้วไม่เข้าหูใคร ครับก็มีอีกอย่างครับอาจารย์ครับตอนนี้ผมก็อยากจะ เ, เรียนให้พี่น้อง ทางยุโรปได้ทราบนะครับที่เป็นแนวร่วม ของ องค์การเสรีไทยนะครับ สิ่งที่ผมได้คุยกับ คุณวินาไปนะครับ เดี๋ยวคุณวินาเขาก็คงไปอธิบายให้กับเพื่อนๆพี่น้องใน ยุโรปได้เข้าใจเองนะครับว่า ไม่มีบุคคลที่เขากล่าว ชื่อมาเลยนะครับว่าอยู่ในแกนนำ ของเสรีไทยนะครับ เพราะฉะนั้นครับสบายใจได้ครับ คนพวกนั้นครับ นะ จะไม่มี การเข้ามานะครับมามีที่บน หรือมาวางแนวนโยบายอะไรให้กับ องค์การเสรีไทยแน่นอนครับ นะก็ขอยืนยันเลยนะครับว่า สิ่งที่เป็นข่าวลือกันมาผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ สิ่งที่เป็นข่าวลือกันมาเนี่ย มัน